5 อันดับแมงมุมที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก อันตรายมาก อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด
อันดับที่ 5 แมงมุมหนู Mouse Spider พบได้ในออสเตรเลีย มีพิษคล้ายกับแมงมุมใยกรวยซิดนีย์ สามารถทำให้เกิดอาการปวดหัว คลื่นไส้ และกล้ามเนื้อกระตุกได้ อันดับที่ 4 แมงมุมบราซิลเดินเร่ร่อน Brazilian Wandering Spider ขึ้นชื่อว่าเป็นแมงมุมที่ดุและก้าวร้าวที่สุดในโลก พิษของมันสามารถทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตและหยุดหายใจได้ในบางราย อันดับที่ 3 แมงมุมกรวยซิดนีย์ Sydney Funnel Web Spider ตัวเล็กแต่ร้าย พิษของมันออกฤทธิ์เร็วถึงระบบประสาท หากไม่รีบรักษาอาจเสียชีวิตภายในไม่กี่นาที อันดับที่ 2 แมงมุมแม่หม้ายดำ Black Widow ตัวเมียมีพิษร้ายแรงกว่า ปวดกล้ามเนื้อ เวียนหัว หายใจลำบาก และในบางรายอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษา อันดับ 1 แมงมุมแม่หม้ายสีน้ำตาล Brown Widow ถึงจะมีพิษรุนแรงน้อยกว่าแม่หม้ายดำ แต่มีสารพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรงทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตและส่งผลต่อหัวใจหากได้รับพิษในปริมาณมาก จำไว้นะ แมงมุมเหล่านี้มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ แต่หากพบเจอในบ้าน ให้รีบแจ้งผู้เชี่ยวชาญจะปลอดภัยที่สุด